สวัสดีครับ คนชอบถ่าย Byโนดครับ วันนี้ <coughs> มีอาหารดีๆเลย นี่เลยครับผม เป็นส้มตำแตงนะครับผมปลาร้าเลยครับ เป็นตัวๆเลยครับผม แล้วก็มีผักข้างเคียงครับผม นี่เป็นตำแตงแตงไทยนะครับ แตงไทยลูกอ่อนๆนะครับผม แล้วก็มีนี่ ฉู่ฉี่ปลาดุกครับ มาครับผมเพื่อนๆทุกท่านครับผมมาทานด้วยกันเลยครับผม มาทานเลยครับ ตำแตงครับ ปลาร้าเป็นตัวครับผม เมื่อวานก่อน <coughs> เดี๋ยวผมขับรถไปเที่ยวในกำแพง พอดียางรถรั่ว ก็ ขับหาที่ปะทั่วกำแพงเลยครับผมปะยาง ถามว่ามีไหม มีครับผม เขาเขียนป้ายไว้ ปะยาง24 ชั่วโมง ผมไม่ปะครับผม ผมว่ามันนานเกิน ชั่วโมงเดียวผมก็ว่านานแล้วครับ นี่ปะ24 ชั่วโมงผมรอไม่ไหว ผมเลยไม่ปะเลยครับ สุดท้ายขับไปเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนยางใหม่เลยไม่ปะ ปะนาน เปลี่ยนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เปลี่ยนไวมากเลย ปะ24 ชั่วโมงไม่เอาไม่เอา ก็เลยไม่ปะเลยครับ กินต่อกินต่อ อันนี้ฉู่ฉี่ปลาดุกครับ กรอบๆข้าวเกลือเบลอ ปลาร้า ปลาร้าเป็นตอนเป็นชิ้นเลยครับ ผมรอเหมือนกันนะครับ รอว่าเมื่อไหร่จะมีโฆษณาเข้าสักทีนะ จะได้แบบมีกำลังใจเพื่อนๆก็เหมือนกันใช่ไหมครับ รอว่าเมื่อไหร่จะมีโฆษณาเข้า จะมีกำลังใจกัน อีกไม่นานครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องมีครับ ตอนนี้ผมสังเกตดูเพื่อนๆแต่ละท่าน ยอดซับขึ้นเร็วมากเลยโตกันเร็วมากเลยครับ ดีใจด้วยนะครับ ก็ คนที่ได้1,000 ซับแล้วก็ได้ครึ่งทางแล้วเหลือแต่ยอดวิวเหมือนผมอะเหลือแต่ยอดวิวอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ใจอยากให้มีโฆษณาเข้าเต็มที่แล้ว คลิปนี้ก็ ขอจบก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ